สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวกฤติดา รัตถา ครูชำนาญการโรงเรียนคณฑีพิทยาคมค่ะ กิจกรรมที่ใช้ในการจัด coding วันนี้นะคะ ชื่อกิจกรรม Flowchart with คนดีคาเฟ่ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ข้าพเจ้าได้นำร้านคนดีคาเฟ่นะคะ ซึ่งเป็นร้านคาเฟ่ในโรงเรียนนะคะ เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพของโรงเรียน เข้ามาผนวกกันกับการสอน coding นะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะมีความสนใจแล้วก็ไม่เบื่อต่อการเรียนนะคะ ให้สนุกสนานกับการเรียนมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะเอาใส่เลยลูกใส่เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใส่เลยค่ะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับการแก้ปัญหากันก่อนนะคะ โดยคุณครูนะคะจะมีสถานการณ์ที่จะให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันหาข้อมูลเข้าข้อมูลออกที่จะใช้ในการแก้ปัญหากันหน่อยนะคะ ตัวอย่างสถานการณ์นะคะ ก็จะมีพ่อค้าคนหนึ่งนะคะเขาขายขนมที่ตลาดนะคะ โดยมีราคาขนมดังนี้ค่ะ ขนมตาลราคาเท่าไหร่ลูก สองบาทนะคะ ขนมใส่ไส้สามบาทแล้วก็ขนมกล้วยสี่บาทตอนนี้นะคะสถานการณ์นี้จะให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ช่วยพ่อค้าเขาคิดราคาขนมที่เวลามีลูกค้ามาสั่งแต่ละครั้งหน่อยนะคะ คราวนี้จากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะ เราจะมาหาข้อมูลเข้าแล้วก็ข้อมูลออกกันก่อนนะคะ อย่าให้เรียนนึกไว้นะ ใครอยากจะตอบให้ยกมือนะคะ ธงลบค่ะ
ราคาขนมครับ
ธนวัฒน์ค่ะ
ค่าขนมครับ
กัญญมนค่ะ
จำนวนชิ้นในการสั่งซื้อค่ะ
ค่ะ ค่ะคำตอบที่เพื่อนตอบมานะคะ มีอยู่สามคำตอบก็คือมี ราคาขนมใช่ไหมคะ ค่าขนมแล้วก็จำนวนชิ้นในการสั่งซื้อนะคะ นักเรียนคิดว่าข้อใดนะคะ ที่เพื่อนตอบมาทั้งสามอย่างเนี้ยคือข้อมูลเข้านะคะ ข้อมูลเข้าแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นข้อมูลที่เราใช้ในการประมวลผลเพื่อหาคำตอบนะคะ นักเรียนคิดว่าจากสามตัวเลือกที่เพื่อนตอบมาอันไหนคือข้อมูลเข้าคะ
จำนวน
อ่าจำนวนชิ้นในการสั่งซื้อเป็นข้อมูลเข้าใช่ไหมคะ คราวนี้ถ้าเป็นข้อมูลออกนักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ
ราคาในการสั่งซื้อ
อ่าราคาของขนมใช่ไหมคะที่เราสั่งซื้อเขาไปถูกต้องค่ะ ค่ะเวลาที่เราจะแก้ปัญหาใช่ไหมคะ เราก็จะเขียนมาเป็นขั้นตอนใช่ไหมคะ เพื่อให้มันง่ายต่อการแก้ปัญหา คราวนี้มันมีการแก้ปัญหารูปแบบนึงนะคะ ที่ทำให้ง่ายกว่านั้นมีอะไรบ้างคะนักเรียนคะ ธนากรค่ะ
ผังงานครับ
ผังงานถูกต้องไหมคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทบ ทวนผังงานกันก่อนเนาะผังงานเขาก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะที่ใช้สำหรับแทนนะคะขั้นตอนของการแก้ปัญหาต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนสัญลักษณ์ต่างๆกันดูนะว่าสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมีความหมายว่าอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูสัญลักษณ์ที่หนึ่งค่ะ อ่าสัญลักษณ์ที่หนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมมุมมนแบบนี้ใครจะตอบเอ่ยณัฐกรค่ะ
เริ่มต้นและจบครับ
เริ่มต้นและจบถูกต้องไหม อ่าลองดูนะคะถูกหรือเปล่า อ่าถูกต้องนะคะเริ่มต้นที่และก็จบนะคะเราจะใช้สำหรับเริ่มต้นแล้วก็จบสุดท้ายต้องมีสัญลักษณ์นี้เนาะสัญลักษณ์ต่อไปเดี๋ยวมาดูกัน อ่าเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะใครจะตอบเอ่ย
การนำข้อมูลเข้าและออก
การนำข้อมูลเข้าและออกใช่หรือเปล่าเดี๋ยวดูเฉลยค่ะ ใช่ไหมคะใช่นะคะสัญลักษณ์เขาจะเป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่าเขาจะมีมุมที่เฉียงออกมาแบบนี้นะคะใช้สำหรับนำข้อมูลเข้าและออกอ่ะสัญลักษณ์ต่อไปค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ค่ะเก่งค่ะ
การปฏิบัติงานค่ะ
การปฏิบัติงานเดี๋ยวลองดูเฉลยค่ะ ใช่หรือเปล่า
ใช่
ใช่นะคะใช่ก็จะเป็นการปฏิบัติงานค่ะ ค่ะสัญลักษณ์สุดท้ายนะคะสัญลักษณ์สำคัญมากเลยอันนี้คือหมายความว่าอย่างไรเอ่ย พี่น้องค่ะ
การตัดสินใจครับ
การตัดสินใจถูกต้องนะคะ ค่ะจากที่เราทบทวนผังงานไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมนะคะให้นักเรียนทบทวนเกี่ยวกับรูปแบบผังงานนะคะโดยที่เดี๋ยวคุณครูจะแจกใบกิจกรรมให้นักเรียนทำเป็นคู่นะคะคุณครูจะมีผังงานให้แล้วก็จะมีข้อความให้ให้นักเรียน นำมาต่อกันนะคะเพื่อแก้ปัญหาตามสถานการณ์ที่กำหนดให้นะคะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกฤษดา พุทธเสนาครับเลขที่สองครับ
ผมชื่อเด็กชายปฏิณัฐ ประสาทคมเลขที่สิบสองครับ
วันนี้เราเขียนผังงานเรื่องการเดินทางมาโรงเรียนครับเริ่มต้นยืนรอรถโดยสารประจำทางครับ ถ้ามีรถโดยสารประจำทางหรือไม่ถ้ามีก็โบกรถโดยสารครับถ้าไม่มีก็โบกรถรับจ้างครับต่อมาเราก็ขึ้นรถครับจ่ายค่ารถถึงโรงเรียนและก็จบครับ
ค่ะเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรม Flow Chart with คนดีคาเฟ่นะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมกันนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนเก็บของเราจะลงไปทำกิจกรรมในคนดีคาเฟ่ของเรากันนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ในคนดีคาเฟ่กันแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีสถานการณ์นะคะสมมุติให้นักเรียนเนี่ยเหมือนเป็นบาริสต้าแล้วมีลูกค้าเข้ามาสั่งเครื่องดื่มนะคะนักเรียนจะได้บัตรสถานการณ์ไปสุ่มไปเนาะแล้วให้นักเรียนนะคะใช้เจ้าผังงานจิ๊กซอว์ของเราเนี่ยนะคะวาง เพื่อแก้ปัญหานะคะตามที่ลูกค้าเขาสั่งมาในบัตรสถานการณ์นะคะ ค่ะจากกิจกรรมเมื่อกี้นี้นะคะสิ่งที่เรียนได้รับไปมีอะไรบ้างคะหนึ่งมีบัตรสถานการณ์ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเมนูของร้านคนดีคาเฟ่ใช่ไหมคะแล้วก็มีอะไรอีกอันนึงคะ สูตรสูตรใช่ไหมคะแล้วก็มีใบกิจกรรมเดี๋ยวคราวนี้หลังจากที่นักเรียนนะคะทำกิจกรรม Flowchart with คนดีคาเฟ่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะหาตัวแทนนะคะสักสองกลุ่มนะคะออกมานำเสนอนะว่าจากสถานการณ์ที่ได้รับไปนะคะนักเรียนสามารถที่จะเขียนผังงานนะคะออกมาเพื่อแก้ปัญหาตามที่ลูกค้าต้องการได้อย่างไรค่ะเดี๋ยวเราเชิญ ตัวแทนกลุ่มมาเลยเนาะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคุณพันพิลึกมาจากกลุ่มโอเล่มิวสิกครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตติศักดิ์สมประเสริฐมาจากกลุ่มโอเล่มิวสิกครับ
สสถานการณ์ที่ได้รับคือลูกค้าสั่งโกโก้ร้อนหวานน้อย เริ่มต้น ลูกค้าสั่งโกโก้ร้อนหวานน้อย ให้นำน้ำร้อน หกสิบมิลลิลิตรใส่ถ้วย ต่อมาใส่โกโก้สองช้อนตวง
และต่อมาใส่นมสด สามสิบห้า มิลลิลิตร แต่หวานน้อยใส่ สิบสี่ มิลลิลิตร และต่อมานะครับ เติมนมสด สามสิบห้า มิลลิลิตร และส่งให้ลูกค้าจบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤษดาปัญญาครับ
ผมเด็กชายธนากรหอมมาลาครับ
พวกเราเป็นตัวแทนมาจากกลุ่มสุดหล่อบ่อดินครับ สถานการณ์ที่ได้รับคือ ลูกค้าสั่งโกโก้มิ้นท์เย็น ความหวานปกติครับ เริ่มต้นเทน้ำร้อน หกสิบมิลลิลิตรครับ ต่อไปใส่โกโก้สองช้อนตวงครับ
แล้วถามลูกค้าว่าความหวานปกติหรือไม่ ถ้าใช่ให้ใส่ไซรัปมิ้นท์สามสิบมิลลิลิตร นมผสม ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นมสด เจ็ดสิบมิลลิลิตร ถ้าหวานน้อยให้ไปที่ไม่ใช่ ใส่ไซรัปมิ้นท์สิบห้ามิลลิลิตร นมผสม สิบสองจุดห้ามิลลิลิตร นมสด สามสิบห้ามิลลิลิตร แล้วเทใส่แก้ว ใส่น้ำแข็ง เสิร์ฟ จบครับ
ค่ะจากกิจกรรม Flowchart with คนดีคาเฟ่นะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับการแก้ปัญหา วันนี้เราได้ใช้อะไรในการแก้ปัญหากันบ้างคะ
ผังงาน
ผังงานนะคะนักเรียนจะเห็นว่าผังงานเนี่ยมีประโยชน์มากมายไหนลองบอกสิว่าผังงานมีประโยชน์ยังไงบ้างคะอ่ะกวินตาว่าไงคะ
เข้าใจง่ายค่ะ
เข้าใจง่าย มีอีกไหมคะ มีอีกไหมอ่ะกนกวาน
แก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ
อ่าได้แก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถนะคะที่จะนำการใช้ผังงานนะคะ เข้าไปแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเราได้เลย ถ้าเราเจอปัญหาอะไรที่เราอาจจะยังคิดไม่ออกหรือแก้ไม่ได้นะคะ นักเรียนลองใช้ผังงานนะคะ ให้มาลองคิดเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ มันจะทำให้การการแก้ปัญหาของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นนะคะสำหรับบทเรียนนะคะ Flowchart with คนดีคาเฟ่วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะจากกิจกรรม Flowchart with คนดีคาเฟ่นะคะ กิจกรรมนี้นะคะจะช่วยแก้ปัญหานะคะในเรื่องของการใช้ผังงานของนักเรียนนะคะ ที่ยังสับสนในเรื่องของการใช้ผังงานสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ให้นักเรียนสามารถใช้ผังงานได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ นักเรียนก็ยังสามารถที่จะนำความรู้เกี่ยวกับการแก้ปัญหาโดยใช้ผังงานนะคะ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ นอกเหนือจากการใช้ในคนดีคาเฟ่นะคะ นักเรียนสามารถประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของนักเรียนได้จริงค่ะ ขอบคุณค่ะ